Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1045 ผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย เอามาให้ข้าจักรพรรดินีน้อยกล่าวยื่นมือที่ดูเหมือนเป็นของเทพธิดาในการตอบสนองเครื่องรางหยกกลายเป็นลำแสงที่ลึกซึ้งซึ่งบินไปยังฝ่ามือของเธอ ที่นั่นมันฉายภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องโถงรวมถึงหยางฉีที่สะบัดไปมาด้วยเทคนิคการเคลื่อนไหวของเขาในขณะเดียวกันก็ปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังราวกับสายฟ้านับพันมันจบลงด้วยการที่เจ้านิกายแห่งวิหารผ้ากระสอบถูกลดระดับลงจนเหลือแต่รอยเลือด เจ้านิกายน้อยของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์นี้ช่างเหลือเชื่อ เขาสู้ได้ดี คนเหล่านั้นจากวิหารผ้ากระสอบช่างกักขฬะจริงๆ หากไม่เอาชนะพวกเขาเราจะจากเส้นทางโบราณแห่งเทพเจ้าพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเรามีคนเก่งอยู่ในกลุ่มของเรา พี่ใหญ่มู่ทำไมเจ้าถึงเชิญพวกป่าเถื่อนมาที่นี่ล่ะ ดูเหมือนพวกขี้โกงและสารเลวจนถึงคนสุดท้ายพาพวกมันมาก็เหมือนเชิญหมาป่าเข้าบ้านไม่ใช่เหรอ เจ้านิกายน้อยของนิกายสวรรค์สำแดงฤทธิ์ไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวด้วยซ้ำข้าสงสัยว่าเขาเป็นผู้รับมรดกหรือไม่ผู้สืบทอดเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับผู้ปลูกฝังที่น่ากลัวโดยไม่ต้องอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนว่าเจ้านิกายน้อยคนนี้จะไม่ใช่ผู้สืบทอด เจ้าฟองอากาศนั่นน่ารักจริงๆเห็นได้ชัดว่าสิ่งมีชีวิตนี้ค่อนข้างหายากและมันน่ากลัวยิ่งกว่าผู้สืบทอดเจ้านิกายเสียอีก เจ้าถูกสิ่งที่สัตว์ฟองอากาศต้องทำคือเปิดปากของมัน และมันสามารถทำลายผู้นำนิกายที่ไร้ขอบเขตได้อีกอย่างท่านเจ้านิกายน้อยของวิหารปฐมกาลไม่ได้เชิญเจ้าของสัตว์ฟองอากาศไปทานอาหารเย็นหรอกเหรอ เธอชื่ออะไรนะหยกน้ำแข็ง ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เจ้านิกายน้อยเป็นคนประเภทที่ไม่ยอมพักผ่อนจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ หลังจากที่สตรีกลุ่มนั้นพูดคุยกันครู่หนึ่งจักรพรรดินีน้อยก็ขัดจังหวะพวกเขา ดีมาก ทันใดนั้นทั้งกลุ่มก็เงียบลง เจ้านิกายน้อยคนนี้ไม่ได้ทำอะไรที่น่าประทับใจเป็นพิเศษข้าสามารถฆ่าเจ้านิกายแห่งวิหารผ้ากระสอบได้ถ้าข้ารู้สึกเช่นนั้นบางทีคนเลี้ยงแกะอาจเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปข้าจะต้องหนีตลอดชีวิตถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นอย่างชีคนนี้ต้องมีสมบัติหรือความสามารถอื่นซ่อนอยู่ ดังนั้นเราจะประมาทเขาไม่ได้อย่างแน่นอน สำหรับสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่ป่าเถื่อนเราไม่ต้องการเชิญพวกเขามาที่นี่เห็นได้ชัดว่ามีคนจัดการอยู่เบื้องหลังหลังจากก่อตั้งพันธมิตรแล้วพวกเขาริเริ่มที่จะติดต่อและเสนอให้ทำงานร่วมกัน ขั้นตอนแรกคือการเข้าร่วมการประชุมของเราอย่างไรก็ตามจากสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าพวกเขามีความทะเยอทะยานมากกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการยึดตำแหน่งหัวหน้าพันธมิตรและกดขี่เรา พวกเขาแย่พอๆกับนักโทษเสด็จผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวต้องขอบคุณการปกป้องของวังไม้เฟิร์นคู่ที่ทำให้เราสามารถอยู่รอดได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ตกเป็นเหยื่อของการทรยศหักหลังของผู้ควบคุมน่าเสียดายที่เราไล่หมาป่าออกไปไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เสือก็กำลังสะกดรอยตามเราไปแล้วดูเหมือนว่าเรากำลังเผชิญกับความโชคร้ายจริงๆไม่จำเป็นต้องปลุกจักรพรรดินีน้อยกล่าวยิ่งโลกมีความสับสนวุ่นวายมากเท่าไหร่โอกาสก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นช่วงเวลาแห่งความโกลาหลคือตอนที่เหล่าวีรบุรุษปรากฏตวะข้าเดาว่าเหตุผลที่คนป่าต้องการเข้าร่วมการประชุมของเราคือพวกเขาเริ่มมีปัญหากับผู้ควบคุมแล้วและถ้าพวกเขาสองคนตั้งใจที่จะล้างแค้นกันนั่นอาจเป็นโอกาสที่เราต้องการ ผู้หญิงคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วย เธอหันไปหาหญิงสาวที่นำเครื่องรางหยกเข้ามาจากจักรพรรดินีน้อยตรัสว่าข้าขอให้เจ้ารวบรวมข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงอาหารค่ำของเจ้านิกายน้อยเจ้าพบอะไรไหม ข้าทำได้แล้วจักรพรรดินีน้อยผู้หญิงคนนั้นตอบอย่างตื่นเต้นข้าได้รายละเอียดทั้งหมดแล้วเจ้านิกายน้อยประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดที่เขาจ้างมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถูกฆ่าตายและข้ารับใช้ของเขาคันทีเฉินยอดปรมาจารย์ก็ถูกโค่นลงเช่นกัน ยิ่งกว่านั้นเขามีรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นซึ่งถูกทำลายเช่นกันและ3คนที่เขาเชิญก็เดินไปโชคไม่ดีเนื่องจากความวุ่นวายของสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่ป่าเถื่อนข้าไม่มีโอกาสนำรายงานในทันที อะไรนะ แม้แต่จักรพรรดินีน้อยก็ยังตกใจกับรายงานเจ้าพูดจริงเหรออย่าบอกนะว่าเจ้านิกายน้อยจะยอมจำนนต่อความอัปยศอดสูอย่างนั้นหรือวิหารปฐมกาลมีปรมาจารย์ชั้นยอดมากมายเจ้าจะคิดว่าถ้านิกายสวรรค์เจตจำนงสำแดงเจตนาฆ่าคนของพวกเขาอย่างโจ่งแจ้งพวกเขาจะตอบโต้และกวาดล้างพวกเขา ดูเหมือนว่านิกายสวรรค์เจตจำนงสำแดงจะทรงพลังมากกว่าที่ใครๆรับรู้หญิงสาวตอบข้ามีสายลับ 2-3 คนในหมู่หญิงรับใช้ของวิหารปฐมกาลและพวกเขาบอกว่าหยางฉีหยกน้ำแข็งและจือฉงผู้สืบทอดไม่แม้แต่จะเคลื่อนไหวมันเป็นสัตว์ฟองอากาศทั้งหมด เมื่อคันที่เฉินเข้าไปติดอยู่ในฟองอากาศฟองหนึ่งเขาก็ตายในเวลาต่อมานอกจากนี้สัตว์ร้ายฟองอากาศยังทำลายรูปแบบค่ายกลที่ใหญ่โตนั้นในท้ายที่สุดเจ้านิกายน้อยก็กลัวจนวิ่งหนีฉี่รดกางเกงด้วยความหวาดกลัว ผู้หญิงที่นำเสนอทั้งหมดหัวเราะออกมาอย่างไรก็ตามความสนุกสนานของพวกเขาถูกแทนที่อย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าจริงจัง สัตว์ฟองอากาศมีพลังขนาดนั้นจริงหรือหนึ่งในนั้นถาม สิ่งมีชีวิตนั้นคือกุญแจสู่ทุกสิ่งจักรพรรดินีน้อยกล่าวหยางฉีเป็นรองเท่านั้นเขาแข็งแกร่งแต่ไม่มีทางที่เขาจะสามารถจัดการกับปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวระดับกลางได้สิ่งมีชีวิตนี้แม้ว่าข้าคิดว่าข้าต้องหาเวลาพูดคุยกับผู้คนจากนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ จักรพรรดินีน้อยเจ้าตั้งใจจะเชิญหยางฉีมารับประทานอาหารหรือไม่ ใช่จักรพรรดินีน้อยยิ้มเจ้านิกายน้อยของวิหารปฐมกาลนั้นโง่เขลาสิ้นดีเขาหันไปใช้กำลังและการลักขโมยซึ่งอาจได้ผลภายใต้สถานการณ์ปกติอย่างไรก็ตามเขาลงเอยด้วยเรือพายของเขาพลิกคว่ำในร่องน้ำเจ้านิกายน้อยทำผิดพลาดครั้งใหญ่โดยไม่คาดคิดว่าอสูรฟองอากาศจะแข็งแกร่งเพียงใด มันแค่แสดงให้เห็นว่าควรระมัดระวังแค่ไหนผู้หญิงอีกคนกล่าวท้ายที่สุดช่องนี้ก็สามารถมีฉลามอยู่ในนั้นได้เช่นกัน ดังนั้นจักรพรรดินีผู้น้อยเจ้าจะปฏิบัติต่อผู้มีคุณธรรมอย่างสุภาพและให้เกียรติติดดุจนักปราชญ์หรือไม่ ไม่ต้องบอกก็ได้จักรพรรดินีน้อยตอบข้าจะเชิญทุกคนจากนิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์มารับประทานอาหารและรับสมัครพวกเขเข้าสู่ฝ่ายวังไม้เฟิร์นคู่ของเราไม่มีทางที่พวกเขาจะปฏิเสธ เมื่อเร็วๆนี้เจ้านิกายน้อยของพวกเขาได้รุกรานผู้คนมากเกินไปประการแรกผู้เลี้ยงแกะประการที่2วิหารปฐมกาลประการที่3สุสานที่ยิ่งใหญ่ที่ป่าเถื่อน เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วไม่มีทางที่นิกายของพวกเขาจะปลอดภัยได้เว้นแต่พวกเขาจะมีปรมาจารย์ระดับกลางที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เคียงข้างหากไม่มีพวกเขาก็จะจบลงด้วยการทำลายล้างผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือพวกเขาเข้าร่วมกับเราณจุดนี้ผู้หญิงคนหนึ่งถามคำถามที่ชัดเจนและตรงประเด็นที่สุดแต่เมื่อพิจารณาจากศัตรูทั้งหมดที่พวกเขาสร้างแล้วนั่นจะไม่สร้างแรงกดดันให้กับวังไม้เฟิร์นคู่มากนักถ้าเจ้าให้ความคุ้มครองพวกเขาหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นในตอนนี้ขั้นแรกเราต้องวัดระดับผู้นำนิกายน้อยเห็นได้ชัดว่าเขาจะเป็นคนสำคัญในอนาคต ดังนั้นจึงเป็นการดีที่จะให้เขามาอยู่ฝ่ายเราในตอนนี้ ในขณะเดียวกันในสถานที่อื่นในสุสานที่ยิ่งใหญ่ปรมาจารย์ในท้องถิ่นได้รวมตัวกันเป็นพันธมิตรอันที่จริงพวกเขามีกองทัพมากมายเตรียมพร้อมที่จะเดินทัพไปสู้รบแล้ว มีโลกอมตะในพันธมิตรที่สูงกว่า 2,000 ซึ่งสามารถจัดหาปรมาจารย์ได้มากมายในอดีตโลกเหล่านั้นเคยเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้แย่งชิงแต่ตอนนี้พวกเขาทำงานร่วมกันพวกเขาก่อตัวเป็นกองกำลังที่แทบจะอยู่ยงคงกระพัน ผู้ทรงคุณวุฒิสูงสุด5คนนั่งเป็นวงกลมตรงกลางค่ายทหารจัดการประชุมสั้นๆทั้ง5คนเหล่านี้อยู่ใกล้ระดับน่าสะพรึงกลัวระดับกลางมากด้วยดัชนีพลังมากกว่า 8,000 กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเจ้านิกายแห่งวิราเพราะสาการมากเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นผู้นำในหมู่คนป่าเถื่อน ในขณะนี้พวกเขากำลังฟังรายงานที่ปรมาจารย์ระดับพลังจิตส่งมาให้มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นผู้นำแนวหน้าที่เราส่งไปยังปราสาทไร้การทำลายล้างเจ้านิกายแห่งวิหารผ้ากระสอบถูกสังหารกองกำลังของเขาบางส่วนถูกกวาดล้างไปพร้อมกับเขา ส่วนที่เหลือเข้าร่วมนิกายหนึ่งที่นั่น ช่างเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้ผู้นำคนหนึ่งคำรามขณะลุกขึ้นยืนวิหารปฐมกาลและวังไม้เฟิร์นคู่กล้าดียังไงมาฆ่าทูตที่เราส่งไปนี่เป็นการฝ่าฝืนหลักศีลธรรมโดยสิ้นเชิง อธิบายรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นผู้นำอีกคนหนึ่งกล่าว มันเป็นแบบนี้ปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวเล่ารายละเอียดต่อไป หลังจากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งห้าก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นหนึ่งในนั้นกล่าวว่าดังนั้นมันไม่ได้ถูกกระทำโดยหนึ่งในสองนิกายหลักแต่เป็นผู้มาใหม่ที่อ่อนแอบางคนนิกายสวรรค์สำแดงฤทธิ์ได้เอาความกล้าทำอะไรแบบนี้มาจากไหน เราอยู่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนมากในตอนนี้กองทัพของเราถูกรวบรวมแล้วและความตั้งใจเดิมของเราคือการได้รับส่วนแบ่งจากการกระทำของเราในการประชุมนิกายของพวกเขาและหวังว่าจะได้รับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม น่าเสียดายที่ปรมาจารย์ออกัสจากโลกอมตะอันดับ 3,000 ยังไม่ได้แสดงใบหน้าของเขาเราแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เกือบทุกคนแต่หากปรมาจารย์ระดับกลางที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏตัวเราจะเจอปัญหาใหญ่เจ้านิกายแห่งวิหารปฐมกาลและคู่จักรพรรดิแห่งวังไม้เฟอร์นอคู่ต่างก็อยู่ในตำแหน่งนั้นคล้ายกับจักรพรรดิแห่งผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณ แม้ว่าผู้ส่องสว่างเหล่านี้จะเป็นคนที่ไร้ขอบเขตแต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลางซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงยังไม่ได้ไปที่ปราสาทไร้การทำลายล้างพวกเขาอาจมีกองทัพแต่หากไม่มีปรมาจารย์จากโลกอมตะอันดับ 3,000 พวกเขาก็ไม่แข็งแกร่งพอ ฮูหัว ทันใดนั้นลมก็พัดผ่านบริเวณนั้นจากด้านบนและปรากฏชายคนหนึ่งสวมชุดสีทองใบหน้าของเขาถูกบดบังแต่ออร่าของเขานั้นแข็งแกร่งมากจนสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ด้วยความเคารพท่านเจ้านิกาย ทุกคนคุกเข่าลงผู้มาใหม่นี้เป็นบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกับจักรพรรดิแห่งผู้ควบคุมหรือผู้เลี้ยงแกะ เจ้าทำตามคำสั่งและรวบรวมกองทัพได้ดีมากสำหรับตอนนี้อย่าเพิ่งเลือกการต่อสู้ใดๆกับผู้คนจากเส้นทางโบราณแห่งเทพเจ้าข้าจะจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวในอีกไม่กี่วันเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยข้าจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เจ้าด้วยเหตุนี้ร่างในชุดทองจึงโบกมือของเขาขณะส่งเหรียญคำสั่ง5เหรียญไปยังผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง5เหรียญเหล่านั้นทำมาจากแก่นแท้ของโลกอมตะอันดับ 3,000 ที่ข้าหลอมรวมพวกเขาเข้าด้วยกันแล้วเจ้าสามารถใช้พลังของโลกนั้นซึ่งควรจะเพียงพอที่จะต่อสู้กับคนอย่างข้า ตอนที่ 1046 ดาราดาบแห่งชีวิตปรากฏตัวอีกครั้ง คลื่นใต้น้ำมีอยู่มากมายในกองกำลังหลักที่กำลังเล่นอยู่ ย้อนกลับไปในปราสาทไร้การทำลายปรมาจารย์จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังรวมตัวกันหยางฉีไม่เคยเห็นคนที่ทรงพลังมากมายในที่เดียวมาก่อนมีคนจากอดีตปัจจุบันและอนาคตและสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือในการชุมนุมขนาดใหญ่เช่นนี้ต้องมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านไปหยางฉีสังเกตเห็นการตะลุมบอนเล็กน้อย ส่วนใหญ่อยู่ระหว่างนิกายที่มีความบาดหมางกันเดิมทีมีคู่แข่งค่อนข้างน้อยของนิกายเจตจำนงสวรรค์ที่อาจทำให้เกิดปัญหาอย่างไรก็ตามหลังจากที่พลังของหยางฉีแพร่กระจายออกไปก็ไม่มีใครกล้าที่จะต่อกรกับพวกเขา ในทางกลับกันหยางฉีก็ไม่ได้สนใจที่จะต่อสู้กับนิกายดังกล่าวการเข่นฆ่าคนแบบนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดังนั้นหลายๆนิกายจึงมองว่านิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์มีความอดทนและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ด้วยเหตุนี้หลายนิกายจึงสนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับพวกเขา ขอบคุณหยางฉีนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ได้รับชื่อเสียงว่าเป็นคนหยิ่งจองหองและยุติธรรมต่อผู้ต่ำต้อยซึ่งนั่นทำให้การแก้ไขความแค้นครั้งก่อนๆง่ายขึ้นมากจนถึงจุดที่การต่อสู้มักไม่จำเป็นเลย กระหน่ำหัวเสียงกรอบแกรบ สามารถเห็นแสงริบหรี่รวมกันในปราสาทไร้การทำลายเมื่อปรมาจารย์มาถึงดูเหมือนว่ายุคทองกำลังก่อตัวขึ้นในอารยธรรมอมตะอมตะ ในอดีตหยางฉีเคยคิดว่าปรมาจารย์ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นค่อนข้างหายากแต่ตอนนี้ทุกนิกายจากเส้นทางโบราณแห่งเทพเจ้ากำลังรวมตัวกันเขาตระหนักว่ามีจำนวนมากพอๆกับปลาคาร์ฟที่ข้ามแม่น้ำมันทำให้ข้าสงสัยว่าโลกของเทพเจ้าจะเป็นอย่างไร หยางฉีเฝ้าดูเจ้านิกายเจตจำนงสำแดงที่มีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความกล้าหาญมีการประชุมกับนิกายอื่นๆมากมายนิกายเจตจำนงสำแดงฤทธิ์กำลังเฟื่องฟูผู้นำนิกายบางคนของนิกายเล็กๆติดอยู่ที่ขอบห้องโถงในขณะที่คนอื่นๆกำลังประจบประแจงกับนิกายที่ใหญ่กว่าสถานที่ทั้งหมดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าใครเป็นใคร องค์กรที่มีอำนาจเริ่มรวบรวมองค์กรที่อ่อนแอไว้อย่างช้าๆวงสังคมของนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์มีขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วโดยมีมากกว่า100นิกายรวมตัวกันอยู่รอบๆพวกเขาและชนชั้นสูงอายุน้อย 2-3 คนก็ประจบประแจงจื่อฉงและหยกน้ำแข็ง โดยหวังว่าจะได้รับความโปรดปรานจากพวกเธอ หยางฉีไม่สนใจเรื่องนั้นและปล่อยให้พวกเธอจัดการเรื่องของตัวเอง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหยางฉีก็เริ่มรู้สึกเบื่อเขาประสานมือไพล่หลังเขาเริ่มเดินผ่านปราสาทไร้การทำลายมองดูที่นี่และที่นั่นในการประชุมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างนิกายต่างๆขณะที่เขาเดินเล่นเขาครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบของเขาค่อยๆผลักดันพลังจิตของเขาให้สูงขึ้นและสูงขึ้น บูม เมื่อถึงจุดนี้ระดับพลังจิตของเขาก็ใกล้จะถึง20แล้วทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณทักษะใหม่ของเขา ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถผ่านระดับ18ไปได้แม้จะใช้เวทมนต์ลับและความเป็นเทพก็ตามเขาถึงขีดจำกัดแล้วและไม่สามารถเข้าถึงความสูงได้สูงกว่าคนที่ปีนขึ้นไปบนยอดเขา อย่างไรก็ตามหลังจากบ่มเพาะทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เหมือนกับว่ามีเจดีย์ปรากฏขึ้นที่ยอดเขาทำให้เขาสามารถปีนขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม เมื่อพลังปราณที่แท้จริงและพลังจิตไหลเวียนเขาใคร่ครวญทักษะพลังปราณของเขาและรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับพวกมันมากกว่าที่เคยความแข็งแกร่งของเขาต่อเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างอเวจีและร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกและเขารู้สึกเชื่อมโยงกับจักรวาลรอบตัวเขามากยิ่งขึ้น หัวใจแห่งสวรรค์คือหัวใจของข้าความประสงค์ของสวรรค์คือความประสงค์ของข้าเต๋าแห่งสวรรค์คือเต๋าของข้าจิตแห่งสวรรค์คือจิตของข้า แม้ว่าการตรัสรู้ของหยางฉีเกี่ยวกับทักษะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบนั้นดีขึ้นแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าฉานฉานคืออะไรเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขารู้และถ้าเขาสามารถเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้จนถึงโครงสร้างพื้นฐานเขาจะกลายเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันมากยิ่งขึ้น เขาจะสามารถรวมความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกเข้ากับร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายของเขาได้อย่างเต็มที่และสร้างสิ่งใหม่และน่าอัศจรรย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดยุคก่อน เสียงของการต่อสู้ไปถึงหูของหยางฉีแม้ว่าณจุดนี้มันจะไม่มีอะไรผิดปกติเมื่อเวลาเริ่มการชุมนุมใกล้เข้ามาการต่อสู้ก็เกิดขึ้นทุกที่ในปราสาทไร้การทำลายล้างบางการประลองเป็นการกระชับมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนเคล็ดลับการต่อสู้ บางการกระลองเป็นการนองเลือดบางตัวถูกซุ่มโจมตีถึงตายซึ่งออกแบบมาเพื่อกำจัดศัตรูตัวสำคัญสมบัติวิเศษถูกเปลี่ยนมือเมื่อคู่ต่อสู้พ่ายแพ้และบางนิกายกำลังจัดการประมูลมีแม้กระทั่งกรณีที่ชายหนุ่มสองคะแนนแอบชอบหญิงสาวคนหนึ่งและต่อสู้กันเพื่อให้ได้มาซึ่งความโปรดปรานจากเธอ สำหรับหยางฉีการต่อสู้ส่วนใหญ่ดูเหมือนเด็กและไร้สาระ ในใจของเขามีความสงบสุขเช่นเดียวกับความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลโดยปราศจากการต่อสู้และการสู้รบโชคไม่ดีที่เขาอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเวลาที่เลือดไหลเวียนและทุกคนต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อให้ตำแหน่งของตนดีขึ้นแม้ว่าใครจะหนีไปยังส่วนลึกที่สุดของจักรวาลมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีการต่อสู้และความตายได้อย่างเต็มที่ เขารู้มากจากการบ่มเพาะร่างกายที่ยังไม่ถูกทำลายเขาเผชิญกับความยากลำบากมากมายในระหว่างกระบวนการบ่มเพาะเทคนิครวมถึงความยากลำบากจากสวรรค์ความยากลำบากของมนุษย์ความยากลำบากของปีศาจความยากลำบากของหัวใจตลอดจนความยากลำบากในอดีตปัจจุบันและอนาคต หวดปาด ทันใดนั้นหยางฉีก็สัมผัสได้ถึงพลังปราณดาบที่คุ้นเคยซึ่งเต็มไปด้วยพลังชีวิตและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะช่วยชีวิต มันเป็นเทคนิคดาบของดาราดาบแห่งชีวิต ดาบของดาราดาบแห่งชีวิตดูเหมือนจะกลมกลืนกับพลังแห่งสวรรค์และโลกอย่างสมบูรณ์แบบและสามารถช่วยชีวิตทุกสิ่งได้และนั่นทำให้เกิดคำถามว่าเขาต่อสู้กับใครและทำไม หยางชีเปลี่ยนทิศทางและเร่งความเร็วไปยังการต่อสู้และไม่นานนักก็พบว่าตัวเองอยู่ในจัตุรัสที่แผ่กิ่งก้านสาขาซึ่งแท้จริงแล้วเป็นระนาบของการดำรงอยู่ทั้งหมดมีผู้คนมากมายมารวมตัวกันเพื่อชมการต่อสู้ที่ดำเนินไปแน่นอนว่าหนึ่งในนักสู้คือดาราดาบแห่งชีวิตซึ่งตอนนี้อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัว นั่นไม่น่าแปลกใจเลยสำหรับหยางฉีที่รู้ว่าดาราดาบแห่งชีวิตเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากและมีความมุ่งมั่นที่เหลือเชื่อเทคนิคการใช้ดาบของเขาลึกซึ้งพูดน้อยและเขามีเต๋าเป็นของตัวเอง นอกจากนี้เขายังเป็นผู้สืบทอดของสุสานที่ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุนี้เขาจึงอยู่เหนือกว่าผู้ฝึกฝนธรรมดาทั่วไปแม้แต่บุคคลชั้นนำจากถนนโบราณสู่เทพเจ้า ในช่วงเวลาที่หยางฉีปะทะกับเขาเขาได้เรียนรู้มากมายจากเทคนิคดาบของเขาในความเป็นจริงในบรรดาผู้คนทั้งหมดที่หยางฉีเคยเดินสวนทางด้วยไม่มีใครเทียบได้กับดาราดาบแห่งชีวิตแม้แต่คู่แข่งดั้งเดิมของเขาอย่างองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทเมื่อหลายปีก่อนได้ครอบครองหนึ่งในเหรียญตรำรถกอของราชาผู้สังหารอมตะและด้วยความเย่อหยิ่งของเขาจึงพยายามฆ่าหยางฉีโชคดีที่หยางฉีได้ฝึกฝนเขตแดนกองทัพเทพ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนโต๊ะแม้ว่าองค์รัชทายาทจะถือว่าเป็นอัจฉริยะแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับดาราดาบแห่งชีวิต การต่อสู้ดาราดาบแห่งชีวิตเป็นผู้สืบทอดอีกคนเป็นชายที่สวมชุดสีดำพลิ้วไหวเมื่อเขาโจมตีมือของเขาก็เหมือนมังกรและวิธีที่เขาใช้ฝ่ามือศิลาหลุมฝังศพของพระเจ้าก็เหนือกว่าสิ่งที่ซือหยวนหรือจือฉงสามารถทำได้ ผู้ชายคนนี้ช่างเหลือเชื่ออย่างชีคิดข้าจะบอกว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญในบรรดาผู้สืบทอดและเป็นไปได้มากที่สุดเขาต้องฆ่าผู้สืบทอดอีก 2-3 ตัวเพื่อไปถึงระดับนี้ข้าสงสัยว่าทำไมเขาถึงต่อสู้กับดาระดับแห่งชีวิตบางทีเขาหวังที่จะฆ่าเขาและเอาเมล็ดพันธุ์พลังเทพของเขาไปเมื่อมองไปที่ปรมาจารย์ที่อยู่ใกล้เคียงเขาพูดว่าพี่ชายใครคือคนชุดดำคนนั้น เจ้าไปอาศัยอยู่ที่ไหนมาชายหนุ่มตอบอย่างประชดประชันโดยคิดว่าเขากำลังติดต่อกับใครก็ตามจากนิกายเล็กๆเมื่อเขามองไปและเห็นว่าเป็นหยางฉีเขากลืนน้ำลายด้วยความกลัวและรีบพูดว่าข้าไม่รู้ว่าเป็นเจ้าผู้สืบทอดเจ้านิกายจะสำแดงฤทธิ์ขอโทษด้วยผู้ยิ่งใหญ่ไม่จดจำความผิดของผู้เล็กน้อยใช่ไหม เมื่อมาถึงจุดนี้เรื่องราวของหยางฉีที่ลดตำแหน่งเจ้านิกายของวิหารผ้ากระสอบจนเหลือเพียงคราบเลือดได้แพร่กระจายไปทั่วจนทุกคนรู้ว่าเขาเป็นใครระ ไม่ต้องกังวลผู้ที่ไม่รู้ดีกว่านี้ไม่ควรถูกลงโทษเพราะความไม่รู้ของเขาบอกข้าทีว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ใช่แน่นอนชายหนุ่มพูดตะกุตะกักเขาเป็นโจรที่มีชื่อเสียงจากเส้นทางโบราณแห่งเทพเจ้ายึดดอกไม้ไวร้ายตัวฉกาจอย่างแท้จริงเขาลักพาตัวผู้หญิงและระบายพลังหยินเพื่อพัฒนาเทคนิคของเขาน่าเสียดายที่เขามีพลังมากและไม่ว่านิกายและเผ่าต่างๆจะพยายามจับตัวเขากี่ครั้งพวกเขาก็ล้มเหลวเสมอ ต่อมาดูเหมือนสวรรค์จะไม่สนใจและปล่อยให้เขากลายเป็นผู้สืบทอดทักษะพลังปราณของเขาก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดจนถึงจุดที่เขาสามารถแข่งขันกับผู้นำนิกายขององค์กรชั้นนำจากถนนโบราณสู่เทพเจ้าได้อย่างง่ายดาย เมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นคนที่น่ากลัวเพียงใดจึงไม่แปลกใจเลยที่เขาสามารถซุ่มโจมตีผู้สืบทอดเพื่อนของเขาหลายคนและเอาเมล็ดพันธุ์พลังเทพของพวกเขาไปทำให้เขามีพลังที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ยิ่งกว่าเดิม ไม่มีใครในปราสาทไร้การทำลายล้างที่เหมาะกับเขาไม่นานมานี้เขาพยายามซุ่มโจมตีนักดาบหนุ่มคนนั้นแต่ล้มเหลวและตอนนี้ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันข้อเท็จจริงที่ว่านักดาบสามารถยืนหยัดต่อกรกับจอมมารฉกดอกไม้ได้แสดงว่าเขามีพลังอย่างเหลือเชื่อข้าสงสัยว่าเขาเป็นใคร ข้าเข้าใจแล้วหยางฉีกล่าวจอมมันฉกดอกไม้นี้ดูเหมือนจะเป็นคนชั่วร้ายจริงๆทำไมทุกคนไม่ร่วมมือกันฆ่าเขาล่ะ เพราะวิชาพลังปราณของเขาลึกซึ้งเกินไปก่อนหน้านี้มีคนจำนวนมากพยายามรวมทีมกับเขาและเขาก็ฆ่าพวกเขาทั้งหมดดูศพพวกนั้นตรงนั้นสิ เขาชี้และหยางฉีก็สังเกตเห็นกองศพโชกเลือดนอนอยู่ข้างๆซึ่งส่วนใหญ่แหลกเหลวจนแทบจำไม่ได้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ